สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Today Show Today Show
ครับผม
เฮ้ยทำไมล่ะคุณตกใจอะไร
เขากลับมาแล้วอ่ะ
เขากลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
หายไปอาทิตย์เดียวเอง
มาแล้ว
กลับมาแล้ว
บอกเลยอันนี้พูดนิดนึงถือว่าเป็นประสบการณ์นะฮะเราไม่ได้หมายความว่าเรากลัวอะไรแต่ว่าเราต้องปฏิบัติตัวเพื่อตัวเองและคนรอบข้างก็
ครับ
ถูกต้อง
เท่านั้นเอง
ใช่ คือพอเวลามีอะไรเกิดขึ้นมานะฮะเขาเรียกว่ามันมีอย่างหนึ่งภาษาอังกฤษเขาเรียกกันว่า regulation
ครับ
ภาษาไทยเรียกว่ากฎกติกามารยาท
ครับผม
ครับ
ของสังคมบางทีอาจจะไม่เหมือนของเรา
ใช่
ฮะ
แต่เราอยู่ในสังคมหรือเปล่า
ครับ
ถ้าเราอยู่ก็
จริงฮะ
ต้อง
เราต้อง
ต้องทำตามกฎ
ทำตาม
ทำ
กติกาของสังคมเท่านั้นเอง
ถูกต้องครับ
ได้ทำเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้ไปที่ชอบที่ชอบนะ
ได้
กลับมาสิครับกลับมายืน
เขาชอบที่นี่เขาชอบที่นี่
อ๋อก็ชอบที่นี่
กลับมายืนที่เดิม
พอแล้ว
พออย่าร้องเลยอย่า
กลับ
ร้อง
ร้องเลย
มายืน
ทำไมเนี่ย
เป็นพิธีกรนะดีแล้ว
ที่เดิม
วันนี้ช่วงทอล์กโชว์ของผมนะครับแน่นอนฮะท่านมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจมากเลยของเชียร์ ฑิฆัมพร
โอ้ดี
เชียร์นี่แกเก่งหลายอย่างอยู่แล้วใครๆก็รู้แต่ไม่เคยมีใครรู้เลยว่าแกอยากจะร้องเพลงด้วยแกไปทำเพลงกับเฟรม
อ๋อ เห
เฟรม
อ๋อวันเดอร์เฟรม
รอครับ
วันเดอร์เฟรม
วันเดอร์เฟรมวันเดอร์เฟรมและใครที่ไม่เคยรู้จักวันเดอร์เฟรมมารู้จักเลยวันนี้ผมว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นเด็ก เก่งจริงๆท่านผู้ชมและเป็นเด็กซึ่งชัดเจนอ่ะคุณ
ฮะ ครับผม
ณวัฒน์คือชัดเจนหมายความว่าเด็กขนาดนั้นคุยกับผมหรือพูดจาอะไรก็ตาม มีหลักการหลักเกณฑ์แบบคุยได้อ่ะไม่ใช่หนูไม่มีหนูเลยไม่มีเลยเฮ้ยโจโจโอ้โห
ไม่มีเลยเหรอ
แต่ว่าบอกเลยว่าเรื่องการร้องเนี่ยนะเขามากความสามารถ
มากและเขียนเพลงเองด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านจะได้มาพบกับเรื่องราวของ
ใช่ฮะ
Wonder Flame และก็ของเชียร์ ฑิฆัมพรกับการทำเพลงร้องด้วยแรปด้วยและเต้นด้วยอย่าพลาด
โอ้โห นะฮะส่วนช่วง
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
เยี่ยมมองมองวันนี้บอกเลยครับหลังจากอยู่บ้านมานานเราศึกษากันมาอย่างถ่องแท้ว่าโซเชียลเนี่ยมันมีความสำคัญต่อทุกคนนะฮะคุณป้าคุณพี่คุณน้องคุณน้าคุณอาคุณอา
จำเป็น
จำเป็นวันนี้จะพาไปรู้จักโซเชียลว่าคุณจะเข้าถึงได้อย่างไร
ใช่
ครับ
มันต้องมีโค้ชชีวิตต้องมีโค้ชอย่าพลาดเด็ดขาดถ้าเกิดท่านพลาด พรุ่งนี้คุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
วันนี้นะคะนกนั่งอยู่กับสาวสวยหน้าใสค่ะ เมื่อสักครู่เดินมานี่ออร่าพุ่งมากเลยนึกว่าดารานะคะ น้องบุ๋มค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่นกและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
น้องบุ๋มบอกเคล็ดลับหน้าใสออร่าแบบนี้หน่อยสิคะ
จริงๆก่อนมาเจอก็แอบกังวลค่ะพี่นก เพราะบุ๋มเป็นคนเป็นสิวขึ้นง่ายมากๆ ยิ่งเป็นช่วงก่อนประจำเดือนนะคะ สิวจะขึ้นตรงคางเยอะมากๆค่ะ
อืม
พอสิวหายเราก็ทิ้งรอยแดงรอยดำ คือวนลูปแบบนี้ทุกเดือนเลยค่ะ ยิ่งเราอายุขึ้นเลข3อะค่ะ ฝ้ากระจุดด่างดำก็เริ่มมา เราก็แก้ปัญหาด้วยการแต่งหน้ากลบเข้าไปกลบเข้าไปเลยทำให้หน้าโทรมง่ายมากๆเลยค่ะ ที่เห็นหน้าขาวใส มีออร่าเพราะบุ๋มมีเคล็ดลับดีๆค่ะคือครีมกุหลาบอาบแสงจันทร์มัทนาค่ะเห็นชื่ออลังการแบบนี้นะคะมันมี story ค่ะได้แรงบันดาลใจมาจากวรรณคดีไทยค่ะชื่อมัทนะพาธาค่ะตัวนี้มีสารสกัดจากกุหลาบถึง5สายพันธุ์เลยทีเดียวเหมาะมากๆกับเดือนแห่งความรักค่ะเนื้อครีมของเขานะคะเป็นกลิ่นกุหลาบอ่อนๆมีกลิ่นน้ำผึ้งอ่อนๆพี่นกลองดูนะคะ ค่ะตัวนี้ซึมไวด้วยค่ะไม่เหนียวเหนอะหนะคือกลิ่นหอมมากๆค่ะเป็นเอกลักษณ์ของเขามากๆเลยบุ๋มใช้เข้ากระปุกที่3แล้วค่ะผู้เชี่ยวชาญรับรองว่าไม่มีส่วนผสมของอันตรายเกี่ยวกับผิวแน่นอนเลิกกังวลเรื่องสิวไปเลยค่ะรอยแดงรอยดำค่อยๆดูจางลงด้วยนะคะฝ้ากระจุดด่างดำดูจางลงแต่งหน้าเบาๆก็มั่นใจค่ะเหมือนผิวได้กลับมาแบบสมัย20ต้นๆเลย
แล้ววันนี้น้องบุ๋มก็มีโปรโมชั่นพิเศษสุดๆสำหรับแฟนรายการ Today Show ด้วย
ปกติครีมมัทนานะคะ1กระปุก390 บาทพิเศษเฉพาะรายการนะคะครีมมัทนา3กระปุกค่ะปกติ 2,970 บาทค่ะจ่ายเพียง 1,000 บาทเท่านั้นค่ะเฉพาะ100สายแรกรับฟรีกันแดดสุริยันจันทราอย่างละ3รวมเป็น6ซองซื้อ3แถม6จ่ายเพียง 1,000 บาทเท่านั้นโทรมาได้ที่เบอร์ 021146644 หรือ add ไลน์มัทนาได้เลยค่ะโทรมาได้ที่เบอร์ 021146644 หรือ add ไลน์มัทนาได้เลยค่ะ
รีบโทรเข้ามาด่วนเลยนะคะโปรโมชั่นพิเศษสุดๆต้อนรับวันวาเลนไทน์วันนี้ค่ะ
เราไม่ต้องซ่อนรูปไม่ต้องใช้แอปบีบเอวจนพอเธอถามเรื่องความมั่นใจบอกเลยตอนนี้มีเกินร้อยส่องกระจกดูตัวเองทุกเช้าเพิ่มความมั่นใจทีละน้อยสวยเป๊ะดูดีกว่าใครใครใครก็รู้ตั้งแต่ปากซอยดูสิจะมี no yo yo
ท่านผู้ชมเห็นแล้วเป็นไงฮะ ผมว่ามันเป็นความสามารถจริงนะฮะและยิ่งถ้าเกิดมารู้ความจริงด้วยว่าจริงๆเพลงนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ Wonder Flame คือตัว Flame เนี่ย แต่งเองนะฮะ และด้วยวัยเพียงแค่นี้นะครับแล้วทำงานได้แบบนี้ผมว่าตื่นเต้นพออยู่แล้วแต่มีเชียร์เข้ามาร่วมงานอีกผมว่าเชียร์นี่เก่งมากเลยนะฮะ มันมหัศจรรย์สำหรับผมจริงผมคือผู้หญิงคนนี้มหัศจรรย์อยู่แล้วใครที่ได้เคยคบหาใครได้ทำงานร่วมใครด้วยจะรู้เลยเธออารมณ์ดูดีมากเลยมีความสุขแต่ไม่ใช่ฮะเธอจริงจังมากๆเธอไม่เคยยอมแม้แต่เม็ดเดียวครับ เธอเป็นคนที่ไม่ยอมอะไรเลยแต่ความจริงจังเธอนะนำมาซึ่งความสำเร็จ อารมณ์ดีนะดีไปแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าอารมณ์ดีแล้วทุกอย่างมันจะดีไปหมด ทุกอย่างมันจะดีได้เมื่อตั้งใจทำนี่คือสิ่งที่เชียร์พูดและวันนี้ผมได้ทั้งสองคนมาร่วมรายการท่านผู้ชมครับพบกับคุณเชียร์ ฑิฆัมพรและวันเดอร์เฟรมคุณสุภัคชยาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เธอเก่งมากเลย
อาพูดเหมือนอาไปนั่งทำเพลงกับหนูกับน้องเลยอะแบบเม็ดเดียวก็ไม่ปล่อยอันนี้เหมือนแบบ
มันนิสัย
หันมามองหน้าเฟรมอารู้ได้ไงอะใครแอบไปบอกอา
มันมีคนมาบอกจริงมันมีแบบคือทีมงานเขาบอกแต่ว่าจริงๆมันถึงเขาไม่บอกก็เป็นนิสัยของเชียร์อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เชียร์เป็นคนที่จริงจังกับงานมากเธออารมณ์ดีนะเธอเป็นคนมองโลกในแง่ดีเธออะไรดีหมดหวานเหวินหมดเลยแต่ถ้าทำงานปุ๊บเธอเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะ
ค่ะ ค่ะ จะจริงจังมาก
ทำไมมันมาจากไหนยังไงชีวิต
คือต้องบอกว่าครั้งที่แล้วที่เชียร์มากับป๊าม้าในรายการนี้เชียร์ได้คำหนึ่งซึ่งไม่เคยจำกัดความกับการทำงานตัวเองเลยนะแต่ทีมงานของอานั่นแหละค่ะผู้กำกับรายการที่น่ารักเขาบอกว่าเธอนี่เป็นคนที่แบบอะไรไม่ดีเธอจะไม่ทำเลยนะ เราก็เออว่ะถ้าอะไรไม่ดีเราไม่ทำฉะนั้นถ้าทำมันต้องดี เหมือนเพลงนี้ค่ะอารมณ์แบบว่าถ้าเป็นเพลงที่ฟังโอเคมันเพื่อความบันเทิงฟังแล้วรื่นหูแต่ว่าเรารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เพลงต้องบอกอะไรกับคนฟังเหมือนกันซึ่งเราก็มีความรู้สึกว่าอย่าง การที่เราเนี่ยเคยมีบางสิ่งบางอย่างที่เคยพูดมากระทบใจ
ครับ
เช่นเรื่องแบบว่าเอ้ยคือแต่ก่อนไม่ใช่ปัจจุบันอย่างเงี้ยนะคะแต่ก่อนเราอาจจะมีความตุ้ยนุ้ยบ้างเงี้ยแล้วคนเรียกเราน้องหนาอย่างเงี้ย
โอ้น้องหนา
น้องหนา
มันก็เรียกเกินนะ
ไม่ คือมันเหมือนเป็นการแซวเล่นๆว่าแบบนางเอกเรื่องนี้ชื่อกฤษณาหรือว่าชื่อเล่นว่าน้องหนาหมายถึงตัวเธอหนา คือมันฟังดูแล้วตลกอะค่ะแต่เราก็แบบเฮ้ยแบบ
ผู้หญิงไม่ชอบ
แอบไม่ตลกนะแต่เราก็ยังยิ้มแย้มอย่างเงี้ยค่ะพอจากวันนั้นจนวันนี้เรามีความรู้สึกว่า คำบางคำที่มันดูเหมือนพูดเพื่อตลกเนี่ยแต่บางทีมันอาจจะรู้สึก มันก็เลยรู้สึกอยากถ่ายทอดอะไรบางอย่างผ่านเพลงนี้ออกมา
นั่นดิตอนนี้เวลาที่คิดนะโอเคเธอเป็นดาราเธอเป็นนักธุรกิจเธอเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เธอเป็นครบอะเข้าใจแต่เธอไปเห็นเฟรมได้ยังไงเธอรู้สึกได้ไงว่าต้องเป็นเฟรม
ค่ะ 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 เด็กคนนี้เคยเจอกันเมื่อนานมาแล้วแต่ว่าเจอในตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้เห็นความสามารถในด้านการแรปของเธอแล้วก็เพิ่งรู้ว่าเธอมีความสามารถในการแต่งเพลงเยอะมากนะคะคือทุกเพลงเนี่ยเราก็เพิ่งรู้ว่าเฮ้ยน้องแต่งเองในอายุเพียงเท่านี้เนี่ยแล้วเราเคยเหมือนเคยเห็นตอนนั้นเนี่ย เห็นน้องประกวดแข่งรายการนึงแล้วเราเห็นเขาแรปสดอะเราตกใจว่า ทำไมคิดได้ยังไงแล้วคำเยอะแยะไปหมดแต่มันคม
นี่คือเฟรมเดอะสตาร์
ใช
แต่ต่อมาเธอกลายเป็นวันเดอร์เฟรม
่ วันเดอร์เฟรม
ค่ะ
คุณรู้ไหมว่าคุณคือ เขาเรียกอะไรคนในดวงใจของเฟรม
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เฟรมยังเด็กเลยเฟรมเล่าตรงนั้นหน่อย
จริงเหรอ
ใช
เฟรมเล่าตรงนั้นห่น่อยเดี๋ยวเรื่องโทรศัพท์
ตอนเด็กๆอ่ะหนูเคยโทรหาพี่เชียร์ค่ะ
ของ
เฮ้ย
เขาเคยคุณเงียบไว้ก่อนเลยคุณต้องเงียบเลยคุณฟังนี่เรื่องจริงอะ
จริงเหรอ
เคยเพราะเหตุผลมันว่าโทรศัพท์นั้นเป็นของใครครับ
เออเป็นของพี่ชายค่ะ
ของพี่ชายแต่พี่ชายมีเบอร์ของ
แล้วแบบ ของพี่เชียร์แล้วแบบคือเขา
มีได้ไงอ่ะ
เหมือนเขาเอามาจากเพื่อนอีกทีหนึ่งอะไรอย่างนี้
เฮ้ย
ฟังก่อนฟังก่อน
เออเขาเอามาจากเพื่อนอีกทีหนึ่งเราก็แบบเบอร์พี่เชียร์ว่ะเราก็เลยโทรดูก็แบบตูดตูด ฮัลโหลสวัสดีค่ะเป็นเสียงพี่เชียร์ เออเราก็แบบว่าเฮ้ยพี่เชียร์รับสายยังไงนะยังไง
แล้ว
ก็แบบว่า ตอนนั้นเด็กมากประถมสวัสดีค่ะหนูเป็นแฟนคลับพี่เชียร์ค่ะ
เออ
พี่เชียร์ก็แบบโอ้ขอบคุณนะคะแต่ว่าอันเนี้ยมันแบบมันไม่ใช่เบอร์สำหรับติดต่องานนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เบอร์สำหรับคุยเล่น
ไม่ใช่เบอร์สำหรับคุยเล่น
งานนะคะ
จริงเหรอพี่พูดอย่างนั้นเลยเหรอ
พูดอย่างนี้เลยนี่เป็นเบอร์สำหรับ ติดต่องานนะคะหนูขานะครับพี่ไม่ได้คุยเล่นนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะใช่ไหม
แล้วก็วาง
ไปปุ๊บเขาวางไปเรายังไง
ก็หนูก็โทรกลับไปใหม่
โทรอีกทีครับ ขนาดเขาบอกอย่างนั้นแล้วโทรกลับอีกที
จริง
ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย
เนี่ยเดี๋ยวลืมเห็นไหมล่ะ
โทรกลับไปอีกทีแล้วก็ไม่มีใครรับแล้วค่ะ
นี่ เข้าใจยัง เธอน่ะเป็นไอดอลเขาตั้งแต่เด็ก เขาชอบเขาอยากจะว่าเฮ้ยจะคุยกับพี่เชียร์แต่เด็กคนนี้แตกต่างมากท่านผู้ชมถ้าเป็นคนอื่นนะถ้าเกิดเขาพูดอย่างนี้คงจะลืมพี่เชียร์ไปตลอดชีวิตเลย แต่เธอไม่ลืม
เฮ้ย
เธอไม่ลืมพีคมากมาก
พีคมากเลยอะ
แล้วต้องมาคิดถึงคำว่า Wonder Flame ก่อนเฟรมเป็นคนจังหวัดอะไร
กรุงเทพค่ะ
เป็นคนกรุงเทพเนี่ยแหละนะและจริงๆแล้วรูปร่างเป็นไง
อุ้ยหนูตุ้ยนุ้ยแต่เด็กเลยเหมือนพี่เชียร์ตุ้ยนุ้ยแต่เด็กเหมือนกัน
เธอเป็นไอดอลเขาไม่รู้กี่อย่างเธอฟังดีๆ
แม้กระทั่งเรื่องตุ้ยนุ้ยเหรอ
ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยยังไง
ตามด้วย แบบหนักมาก
ที่ว่าหนักมากเนี่ยเราลองมานั่งนึกดูนะฮะว่าตอนนั้นเธออยู่ป
.4 ป .5
ป .4 ป .5 น้ำหนักเท่าไหร่
65ค่ะ
โห
65นี่ความสูงเธอ180หรือเปล่า
ไม่ค่ะสูงน้อยกว่านี้นิดนึงประมาณ155อะไร
แต่น้ำหนัก65เพื่อนๆเรียกว่า
น้องอ้วนแบบไอ้อ้วนไอ้อ้วนมานี่สิอ้วนแล้วแบบเราเพื่อนไม่นั่งด้วยเวลาเปิดเทอมอ่ะเพื่อนเขาจะไม่กล้านั่งกับเราเขากลัวเราแย่งกินอาหาร
โอ้ตายละ แล้วเราแย่งเขากินจริงหรือเปล่า
ก็ไม่ได้แย่งนะหนูก็ซื้อของหนูเองแต่ว่าเรา
แต่อิ่มไหมล่ะที่เราซื้อเองอะอิ่มไหม
ก็บางทีถ้าแบบเอ้ยถ้าเหลือเราก็อาจจะ
เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย เพราะฉะนั้นจะโดนเรื่องอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กนี่คือสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขารู้จักคุณมาก่อน
ไม่รู้จริงๆ
เนี่ยเขารู้จริงๆอันนี้เป็นความลับจริงเลยนะฮะแล้วเขาเพิ่งมาเปิดเผยกับผมเมื่อกี้ก่อนเข้าห้องนี้ ผมก็เลยเอาเรื่องนี้มาพูดนะฮะให้ฟังแต่นี้พอเสร็จเรียบร้อยหนูก็เป็นคนอย่างนั้นอะ ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยอย่างนั้นมาตลอดชีวิตเป็นไงบ้าง
มันทำให้หนูอ่ะรู้สึกว่าหนูทำไมความที่เราตัวใหญ่กว่าคนอื่นทำไมทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เหมือนคนอื่น ทำไมต้องทำให้เรารู้สึกว่าเราแตกต่างจากคนอื่นเราแตกต่างไม่ได้แตกต่างในด้านที่ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนอื่นทำให้เรารู้สึกแบบนั้น หนูก็เลยรู้สึกว่าแบบนั้นหนูลดน้ำหนักก็ได้หนูก็ตั้งใจลดแบบ3 เดือนลงไป20 โลอะค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวตอนนั้นกี่ขวบอะ
ตอนนั้นป.5 ขึ้นป.6
แล้วลดยังไงลดยังไงลองฟังนะฮะท่านจะได้รู้ว่าอย่าไปทำกับคน
มันเป็นวิธีลดที่ผิดมาก
นี่ลองฟังดิ
มันก็คือหนูกินโยเกิร์ตกระป๋องมื้อละกระป๋องแล้วก็โดดเชือกวันละ700 ทีค่ะ 3 เดือน
3 เดือน
ค่ะ
แล้วกินแค่นั้นจริงๆ
กินแค่นั้นก็คือวันหนึ่งโยเกิร์ต3กระป๋อง ก็มื้อละกระป๋อง3 มื้อแล้วก็โดดเชือก700ค่ะ
อ่ะฮะ
หนูรู้ไหมว่าถ้าหนูทำต่อไปอีกนิดเดียวหนูจะกลายเป็นคนโง่ไปเลย
ใช่ค่ะ
ประสาทหนูจะเสียสมองหนูจะไม่มี
ใช่แล้วคือหนูที่
สารอาหารในร่างกาย
ใช่กำลังโต
มันขาดแคลนไปหมดเลย
ใช่ที่หนูสูงน้อย เรียกว่าสูงน้อยแล้วกันนะคะ เพราะว่าหนูลดน้ำหนักตั้งแต่เด็ก
นั่นไง
ใช่ค่ะ
เห็นหรือยัง
มันกำลังโต
เห็นหรือยังใช่ไหมมันผิดใช่ไหม
ผิดค่ะ
แต่ตอนนั้นไม่รู้ไง
จริงๆค่ะ
ตอนนั้นสนใจแค่นี้ไงเชียร์สนใจว่ามีคนมาว่าเราว่าเราเป็นอีอ้วน
เออ
อีหนาอีตึกอะไรก็แล้วแต่ไม่อยากฟังไม่ชอบ
ค่ะ
ลดมันอย่างนี้
อามองหน้าหนูจริงจังมากเลย
มัน
หนูเริ่มรู้สึกแล้วนะ
ไม่อามองไม่ได้มองหนูอามองรู้สึกว่าสิ่งที่หนูทำอ่ะหรือสิ่งที่หนูสร้างเพลงนี้ขึ้นมามันถูกต้องจริง
ใช่ ใช่ค่ะ
มันถูกต้องจริงว่าคนบางคนไม่เคยรู้เลยว่าคำพูดสนุกสนุกของท่านที่ท่านคิดว่าท่านสนุกมากเลยกับคนอื่นกับชีวิตคนอื่นเขากับปมด้อยว่าง่ายๆแล้วกัน
ค่ะ อืม
มันทำลายชีวิตเขา ผมว่ามีเรื่องสนุกในโลกมากมายเลย ที่เราสนุกได้แต่ไม่ใช่เรื่องที่เป็นการเอาปมด้อยผู้อื่นมาเรื่องเป็นเรื่องสนุก ถูกไหมถูกไหม
อืมใช่
ถูกค่ะ
ชีวิต ตอนนั้นมันแย่นะเคยคิดไหมจะเป็นนักร้องตอนเด็กๆอ๋อเหรอ
หนูคิดมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ คือหนู
เธอแปลกจริงอ่ะ
<laughs> หนูชอบร้องเพลงหน้ากระจก แล้วก็แบบคิดว่าแบบมีคนดูเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้น ยังอ้วนอยู่ไหม
อ้วนอยู่ค่ะ
น่าเห็นไหมมันไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาผิวพรรณหรืออยากให้เข้าใจอยากให้พ่อแม่ผู้ปกครองหรือทุกๆคนเข้าใจไอ้ความรักความชอบมันไม่เกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาเลยแต่ว่า
ใช่
อืม
เวลามันมามันมีในใจมันมีจริงๆนะอ่ะเล่าต่อ
ค่ะ
ค่ะ
พอชอบร้องเพลงอยู่กับกระจก
ชอบร้องเพลงอยู่กับหน้ากระจกปุ๊บหนูก็รู้สึกว่าแต่ว่ามันยังมีสิ่งหนึ่งที่ต่อให้ผอมแล้วอ่ะ ก็ยังไม่มั่นใจอยู่ดีก็คือรูปร่างของตัวเอง เพราะว่าเหมือนอย่างที่บอกค่ะ เวลาเราโดน body shaming มาตั้งแต่เด็ก
อืม
เรารู้สึกว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราอ่ะไม่มั่นใจในเรื่องนี้เลยทำให้เราไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าแบบจริง ๆ ไม่กล้าร้องเพลงต่อหน้าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะอยู่บ้านคือหนูชอบร้องเพลงนะ แต่ว่าเวลาอยู่กับคนอื่นหนูจะไม่ร้องสมัยก่อนนะคะ
อ่า
ตอนเด็กๆค่ะ
อืม
แล้วหนูก้าวข้ามไอ้พวกนี้มาได้ยังไงจนกลายมาเป็นเดอะสตาร์ได้
ก็ช่างแล้วก็รู้สึกว่าเราก็เป็นของเราแบบนี้ เราเป็นตัวเราแบบนี้
อืม
เราก็จะเป็นตัวเราที่ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด
อืม
เท่านั้นเองค่ะ
เริ่มอายุเท่าไหร่ตอนนั้นที่คิดคำนี้ได้
ประมาณเริ่มประมาณสัก15 16อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ชีวิตใหม่เกิดไหม
ก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
ดีขึ้น
แต่ว่าตอนแรกมันก็ยังมีความไม่มั่นใจอยู่ค่ะ มีบ้างแต่ว่ามันก็ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ จนทุกวันนี้หนูก็รู้สึกว่าหนู happy กับตัวหนูเองค่ะ
การได้เป็นเดอะสตาร์เนี่ยมันใช่ไหมสำหรับเธอ
มันใช่นะคะ มัน
นี่ มันต้องแบบนี้เนี่ย
เก่งนะ ไม่เพราะถ้าฟังมาจากคนที่ไม่กล้าร้องเพลงต่อหน้าคนอื่นจนมาอยู่เวทีอย่างนั้นแล้วคนเยอะมากแล้วคนดูทั้งประเทศนี่เก่งนะเก่งมาก
มันใช่ค่ะ
โอ้เก่ง
มันพอเราได้รู้สึกไงตอนนั้นวันนั้นมันความรู้สึก
รู้สึกว่าหนูดีใจมาก เพราะว่า หนูว่าไปเดอะสตาร์ตั้งแต่ปี 6 ปี 7 แล้วก็ได้ปี
เนอะ
8 ค่ะ แล้วก็
6ก็ไม่ได้
6 ก็ไม่ได้ 7ก็ไม่ได้
7 ก็ไม่ได้
ก็ได้อีกทีปี 8 เลย
แต่ขยันไป
ขยันไป
ถ้าปี 8 ไม่ได้คงจะไปปี 9 ปี 10 ไป
ไปค่ะ ไป
นี่ไงไปเห็นไหม
จะเอาให้ได้
อย่างปี 6 หนูไม่ได้ไปแค่ภาคเดียวนะคะเขารับ 4 ภาคหนูก็ไป
ไปทั้ง 4 ภาคเลยเอ้ยคุณเลือกคนถูก
ค่ะ
เธอสุดมากเลยนะคะ
ผมจะมาถามนี่ไง
สุดยอด
ไอ้ที่ว่าสุดๆเนี่ยแล้วคุณไปเห็นเขาได้ยังไง
ก็พอเรา
คือเขารู้จักคุณว่าแค่นี้นะคะหนูวางแต่คุณรู้จักเขาได้อย่างไร
ก็อย่างที่บอกว่าพอเราได้เห็นเนี่ยเราจำเขาได้ตั้งแต่ตอนเขาประกวดปี 8 เนี่ยแหละค่ะแต่ก็ยังไม่เคยรู้ว่าเขามีความสามารถการแรปจนไปได้เห็นอีกรายการหนึ่งเหมือนพอเราได้เห็นเขาแรปแล้วเฮ้ยทำไม คิดสดได้ขนาดนี้ได้ยังไงแบบนี้ค่ะแล้วคือจังหวะประกอบกับว่าพอเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะสื่อสารอะไรบางอย่างบอกคนที่ชอบ body shaming อะไรแบบนี้ติรูปร่างหรืออะไรต่างๆเงี้ยแล้วจังหวะว่าพอเรารู้ว่าเขามีความสามารถเรื่องการแรปแล้วเรารู้สึกภาษาเนี่ยภาษาเขามีการบอกอะไรผ่านเพลงได้ดีก็เลยลองคุยกับน้องดูว่าเฮ้ย พี่มีความคิดแบบนี้น้องมีไอเดียยังไงไหมและจังหวะพอดีกันก็เลยได้ออกมาเป็นเพลงนี้
คือเวลาที่เชียร์เขาบอกเขาอยากจะแต่งเพลงให้กับคนที่แบบคนอ้วนอ่ะ ที่โดนรังแก โดนรังแกโดยคำพูดโดนรังแกโดยกริยาท่าทางโดนรังแก โดยสิ่งที่เขาเป็นอยู่ซึ่งตัวเขาเองเขาก็ ไม่ได้ว่าทุกคนอยากอ้วนนะไม่ใช่ว่าทุกคนอยากเป็นถูกไหม
ใช่
มันไม่ใช่ว่า คำว่าอ้วนหรือไม่อ้วนหรือรูปร่างเนี่ยมันทำให้คนดูดีใช่หรือไม่ใช่เชียร์แค่อยากจะบอกคำนี้ว่าอย่ามาตัดสินกันแบบนั้นและอย่าเอาคำเหล่านี้มาจำกัดความเหมือนอย่างที่มันจะทำให้ผลกระทบบางอย่างเกิดขึ้นเช่นจากน้องเฟรมที่เราฟังเมื่อกี้ค่ะพอมีคนมาว่าอย่างเงี้ยมันทำให้เขาไม่มั่นใจแล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆเราไม่ดีหรอซึ่งจริงๆไม่ใช่ไม่อยากให้ใครเอาเรื่องเหล่านี้โดยเฉพาะรูปร่างเนี่ยมาพูดกัน โดยเฉพาะไปในทางที่สนุกปากทีนี้ค่ะคือเชียร์อยากให้ทุกคนเนี่ยมั่นใจในแบบที่เราดูดีในแบบของเราไม่ต้องมีอะไรมาจำกัดความทั้งนั้นเหมือนอย่างทุกวันนี้เชียร์เคยรู้สึกว่า ความดูดีของเรามันอยู่ที่เลขน้ำหนัก เราต้อง40 กว่าเราถึงจะดูดี
คำนี้ดี
แต่ทีเนี้ยพอปัจจุบันเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่อย่างเงี้ยเราหนัก50 กว่าก็ได้นี่แต่เรามีกล้ามเนื้อเรามีรูปร่างที่เราโอเคและแข็งแรงสำคัญสุดเชื่อว่ามันแข็งแรง และมันดูดีแล้วมันจะมีความสุขและมันจะมีความมั่นใจเชื่อว่ามันสำคัญที่สุด
จึงทำเพลงที่ให้กำลังใจคนอ้วน
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องแปลกใจทำไมฉันถึงอ้วนเดินผ่านผู้ชายเขาเรียกไอ้เต้าอ้วนน้องมิเชอรีนจนนับฉันไม่ถ้วนจากนาฬิกาซ้ายกลายเป็นนาฬิกาปลุก จะเปลี่ยนนี่ต้องทำยังไง กินทุกอย่างที่อยู่ในเรดาร์กินได้หมดอะไรที่ขวางหน้านั่งกินมันยังไม่เทมันยังดูธรรมดา
เขียนเพลงนี้ออกมาจาก
ใช่หนูเขียนออกมาจากความเป็นหนูค่ะ
อุ้ยดีจังเลยดีมันเวลามันนึกถึงภาพเก่าๆรู้สึกไงบ้าง
หนูสงสารเด็กคนนั้นอยากกลับไปกอดเด็กคนนั้น
โอ้ยกลับไปกอดเด็กคนนั้น
ว่าแบบไม่เป็นไรหรอกนะถึงเราจะแตกต่างเราไม่เหมือนคนอื่นนะแต่ว่าเราก็มีอะไรที่พิเศษ ค่ะ
โอ้โหดีจังเลยว่ะเธอน่ารักมากเลยเฮ้ยเธอทำงานที่ดีว่ะ
จริงๆ
เธอรู้ไหมนี่ฟังแล้วมันมีความรู้สึกเลยนะเขาอยากจะกลับไปกอดตัวเขาเองนะเนี่ย
หนูก็กลับจะอยากไปโทรศัพท์คุยกับน้องคนนั้นเหมือนกัน
คุยใหม่ใช่ไหม
หนูอยากจะไปคุยกับเขาใหม่เหมือนกัน
ท่านผู้ชมครับคือมันไม่เหมือนกับว่าเราอยากจะกลับไปกอดเด็กคนไหนนะมันกลับไปกอดตัวเองว่าเธอไม่เป็นไรหรอกเพราะเวลาที่เธอโตขึ้นน่ะเธอก็สามารถมีความสามารถใช้ชีวิตได้นะ มันเท่มากเลยอะเพลงออกมา เขาแต่งมีร้องมีแรปแล้วคุณไปแรปด้วยอันนี้เนี่ยมันเท่ขึ้นมาอีกระดับเคยคิดไหมว่าเขาจะเอาด้วยอ่ะ
ไม่เคยคิดเลยแต่หนูก็ไปถามเขาวันที่บีฟไปวันที่ไปรับบีฟว่าแบบยังไงพี่เชียร์จะแรปไหมยังไง
<laughs>
เขาก็แบบว่า
หนูก็เลยบอกตรงๆเลยว่า แรปแต่ยากๆอะเฟรมเอาไป
ดีมาก
พี่เอาง่ายๆ
อ๋อพี่เอาง่ายๆพี่ขอท่อนง่ายๆ
ใช่เพราะว่าการแรปมันคือต้องชัดมันต้องความสามารถเฉพาะตัวจริงๆอะแต่หนูก็พยายามทำเต็มที่ให้ได้ในส่วนที่หนูจะทำได้
ชื่อเพลงคือซ่อนรูปเข้าไปดูเต็มๆได้เลยใน YouTube ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ไปดูเต็มๆได้เลยนะ
ไป search เลย
ไป search เลยคำว่าซ่อนรูปและคำนี้ดีมากๆซ่อนรูปอันนี้มันมีความหมายด้วยนะท่านผู้ชม ซ่อนรูปผมก็นึกว่าเราจะสวยซ่อนรูปเลยไม่ใช่นะซ่อนรูปนี้คือ
บอกเข้าไปน้อง
เราเป็นคนซ่อนรูปซ่อนรูปอ้วนแล้วก็ลงรูปผอมค่ะ
คือคนปัจจุบันเนี่ยซ่อนรูปจริงๆนะฮะคือรูปไหนไม่ดีฉันไม่ลงใน Instagram ใน Facebook ในอะไรก็ตามฉันจะไม่ลง
ไม่ลงค่ะ
ฉันจะลงก็ หายใจเข้าอย่างเต็มที่ก่อนนะครับ แล้วหายใจออกเต็มที่ โอ้โหนี่คือรูปที่ฉันจะโชว์
นี่คือรูปที่จะโชว์
นี่คือซ่อนรูป
อันนี้เหมือนแบบเป็นการกัดตัวเองเบาๆอะค่ะว่าแบบว่าก็คือทุกคนเป็นเชียร์ก็เป็น
ใครก็เป็น
รูปรูปนี้ไม่เอาอะไม่ลงดีกว่าซ่อนรูปนี้ไปก่อน
ซ่อนรูป
เดี๋ยวเอารูปที่มันดีๆลงอะไรอย่างเงี้ย
มันเลยเป็นคอนเซปต์ออกมาว่าเป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
แล้วคนนี้ร้องแรปได้เหรอ
ได้หนูเคยฟังเขาร้องเพลงตอนตั้งแต่แบบเบญจาคีตาความรักอะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าเขามี sense เขามี sense ใช่แล้วหูเขาดีค่ะคือหนูสังเกตว่าแบบหูเขา
หูยังดีนะหนูยังไม่แก่นะ
ไม่ใช่หูทางดนตรี
หูดีว่าแบบว่าฟังแล้วมันไม่เพี้ยนแบบคือเขาร้องไม่เพี้ยนเลยแล้วแบบเวลาหนูบอกว่าพี่เชียร์แก้ตรงนี้นิดนึงอะไรเงี้ยเขาก็สามารถแก้ได้ทันที
เฮ้ยเธอน่าภูมิใจไหมเธอให้เด็กอายุ24มาพูดถึงเธอแบบนี้ได้
26ค่ะ26
26 26อ๋อเหรออุ้ยตายซ่อนอายุ
ซ่อนอายุ
ให้เขาเป็นโค้ชเป็นอาจารย์สอนเงี้ย
เพราะฉะนั้นก็ร้องได้
ลองได้
โอเคเชียร์
ค่ะ
ความอ้วนนี่มันจัดการได้ไหม
ได้นะ
ด้วยวิธีอะไร
มันก็ต้องใส่ใจต้องดูแลตัวเองคือต้องบอกว่าการเป็นเชียร์ทุกวันนี้อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวก่อนนะคะเชียร์ก็มีในจุดที่เราเคยแม้กระทั่งแบบพอคนเรียกเราน้องหนาเอยอะไรเอยเนี่ย เราก็แม้กระทั่งนะไม่อยากกินข้าวไม่อยากทำอะไรไม่อยากพยายามออกกำลังกายคล้ายๆเฟรมเลยค่ะออกกำลังกายหนักๆแต่ไม่กินข้าวกินแต่ผลไม้กลายเป็นว่าเชื่อไหมอา พอเราไปผิดทางเนี่ยไปตรวจสุขภาพน้ำตาลเกินเฉยเลย
อืม
ตกใจนะคะเพราะว่าย้อนไปตอนนั้นเนี่ยเชียร์อายุแค่20ต้นๆแต่น้ำตาลเกินเฮ้ยเค้กเราก็ไม่ได้กินแต่กลายเป็นสุขภาพเราเสีย
อืมอืม อืม อืมอืม
แล้วกลายเป็นน้ำหนักหรือรูปร่างมันไม่เปลี่ยนเลยเพราะระบบเผาผลาญมันก็เสียไปด้วยซึ่งมันผิดแต่ในเมื่อถ้าเราใส่ใจตัวเองเราเลือกที่จะหันกลับมากินอาหารให้มันครบ5หมู่
อืม อืม อ่า
กินให้มันหลากหลายโปรตีนเอยอะไรเอยมันสำคัญกับตัวเรา
อืม
และเราออกกำลังกายกล้ามเนื้อมันก็ต้องการโปรตีนไปบำรุง
อืม
เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยคือการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยแต่การเลือกว่าเราจะต้องกินอะไรเราจะต้องเสริมด้วยอะไรอันนี้สำคัญกว่าฉะนั้นแล้วมันก็ต้องมีเคล็ดลับที่ดีในการที่เราจะต้องศึกษาและมั่นใจในตัวนั้นค่ะ
อืม อืม เชียร์ตอบโจทย์ตรงนี้อยู่
ค่ะ
และเลยทำผลิตภัณฑ์นี้ออกมานะฮะและดีมากที่เธอพูดคือไม่ได้หมายความว่ามาถึงมานั่งพูดว่ากินในตัวนี้แล้วหายไม่ใช่
ถูกต้องค่ะอา ไม่ใช่อา
ไม่ใช่ไม่ใช่สูตรสำเร็จสูตรสำเร็จคือการดูแลตัวเองที่ดีที่สุดที่เธอพูด
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ดูแลนี่เธอพูดให้กินครบ5หมู่ด้วยซ้ำไป
ถูกต้องอา
ออกกำลังกายสำคัญที่สุด
ค่ะ
แล้วถึงจะมาดูเรื่องผลิตภัณฑ์
ถูกต้องค่ะเพราะว่าแม้กระทั่งนะคะผลไม้บางชนิดเนี่ยน้ำตาลมากน้ำตาลน้อยก็ไม่เหมือนกันแต่ทีนี้ผลไม้บางชนิดมันก็มีสารสกัดที่มันสามารถช่วยในการเพิ่มอัตราการเผาผลาญไขมันก็มี
อืม อืม อืม
และน้ำตาลต่ำก็มี
อืม
ซึ่งมันก็เลยเป็นสิ่งที่เราเนี่ยพอเอ้ยเราดูจากประสบการณ์ตัวเราเองและเราศึกษาเพิ่มเติมไม่ใช่ว่าแบบมาแบบเอ้ยใครว่าดีเราว่าดีไม่ใช่นะคะมันต้องผ่านประสบการณ์ทั้งนั้นแล้วมันต้องผ่านการวิจัยที่มันต้องจริงจัง
อืมอืม อืม
มีสิ่งที่รับรองเป็นผลงานวิจัยเราถึงจะกล้าที่จะเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์
ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร
ค่ะ มันคือชาเม่ไซเอสพลัสค่ะก็จะเป็นตัวผลิตภัณฑ์ตัวล่าสุดที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของชาเม่ค่ะก็จริงๆจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยคืออย่างที่อาเมื่อกี้ฉันเล่าให้ฟังว่าแบบพอเราศึกษาอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้รู้ว่าเอ๊ะเหมือนพวกไคโตซานเนี่ยจริงๆแบบที่มันเป็นพวกการช่วยลดการดูดซึมของไขมันต่างๆอะค่ะ
อืม อืม
มันมีทั้งจากสัตว์และมันมีทั้งจากพืชและส่วนใหญ่จากสัตว์เนี่ยมันจะมาจากอาหารทะเล
อืม อืม
เราก็อ๋อมีหน้าล่ะบางคนเขาบอกว่าเขาไม่กินตัวนี้เพราะมันแพ้แต่ถ้าเป็นจากพืชเนี่ยมันจะปลอดภัยสำหรับคนที่แพ้อาหารทะเลก็จะทานได้มันคือความศึกษาแล้วเราค่อยๆใส่รายละเอียดลงไปแบบนี้นะคะอา
เพราะฉะนั้น นั่นคือนิสัยเธอ
แล้วคือแบบจากประสบการณ์อาคือเชียร์พานมาทุกอย่างแล้วเคยกินแม้กระทั่งแบบเป็นเม็ดอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะลืมกินพอลืมกินมันก็อ่ะไม่ work แล้วเราก็เลยออกแบบเป็นแบบซองซึ่งเป็นซองเงี้ยค่ะมันจะเป็นผงง่ายมากคือแค่ฉีกซองเทใส่ปากทานก่อนอาหารแค่15นาทีอะค่ะแล้วแบบไม่ต้องห่วงเลยคือมันเป็นรสแบบเหมือนขนมอะเชียร์ชอบของอร่อยมันจะเป็นรสสตรอเบอรี่แบบหอมๆอะค่ะไม่มีน้ำตาลด้วยอันนี้สบายใจได้เลยแค่เพียงวันละซองพอค่ะ
มันชื่ออะไรนะอีกทีนี้
ชาเม่ไซเอสพลัสค่ะ
ภูมิใจไหม
ภูมิใจมากอาภูมิใจจริงๆเพราะอย่างที่เชียร์บอกคือมันไม่ใช่ว่าทุกวันนี้ที่เราเป็นเราเนี่ยมันคือแบบเฮ้ยเราตัวเล็กเราการผอมสวยกว่าคนอื่นไม่ใช่เชียร์ตัวใหญ่กว่าคนอื่นก็มีแต่เรารู้สึกเรามั่นใจและเรามีความสุขนี่ต่างหากที่สำคัญและสุขภาพดี
อืมอืม อืม ครับผมขอบคุณคุณมากเลยที่คุณพูดความจริง
ค่ะ
แบบจริงๆ
จริงๆอะค่ะ
จริงๆมันเป็นสิ่งที่มีค่ามากเพราะคนบางคนเวลาที่อยากจะลดความอ้วนไม่คิดถึงอะไรเลยคิดถึงยาก่อนอย่างเดียวเลยมันไม่น่าจะถูกการปรึกษาหมอสำคัญมากการปรึกษาตัวเองสำคัญที่สุด
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่
เห็นไหมฟังดีๆนะการปรึกษาหมอสำคัญมากการปรึกษาตัวเองสำคัญที่สุดเรากำลังทำอะไรอยู่กินอาหารครบ5หมู่ไหม
ใช่ต้องดูค่ะ
ออกกำลังกายหรือเปล่าพักผ่อนหรือเปล่าแล้วหาตัวช่วยที่ถูกต้อง
พักผ่อน ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
มันเป็นอะไรที่ดีมากอยากให้ไปดูเพลงเดี๋ยวนี้เลยนะ
ใช่อาแล้วจริงๆมีประโยคนึงนะอาหนูชอบประโยคที่น้องเขาร้องมาก
เอาเลย
อ้วนก็ไม่แปลกอะ
อ้วนก็ไม่แปลกเพราะฉันแหลกไม่ได้ดมมันหนักไปทุกส่วนโดยเฉพาะบนหัวคน
โอ้โหแรง
มันหนักไปทุกส่วนโดยเฉพาะบนหัวคนอันเนี้ยหนูแบบเฮ้ยเจ๋งมากเลยอะ
มันแสบสันนะ
จริง คือเราจะเป็นยังไงแต่คือสุดท้ายแล้วอ้าวมันไปโทษนะมันไปหนักบนหัวคุณเหรอ
เข้าใจแล้วเข้าใจ
คือคุณทำไมจะต้องมาแบบ
อย่ามาบูลลี่ฉันนักเลย
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น
อย่าเลย วันนี้ดีใจมากได้คุณสองคนมาร่วมรายการมีค่าเหลือเกินหนูเก่งนะ
ค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
หนูเก่งหนูเก่ง แต่ไม่เคยนึกว่าเธอจะเก่งเท่านี้
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเชียร์ ฑิฆัมพรและวันเดอร์เฟรมครับ
ค่ะ
และภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับคุณเชียร์ ฑิฆัมพรและแน่นอนฮะจำชื่อนี้ไว้เลยนะครับจำชื่อนี้ไว้เลยนะครับวันเดอร์เฟรมขอบคุณมากที่มาร่วมรายการกับเราครับผม
โอ้ค่ะขอบคุณค่ะอาค่ะขอบคุณมากค่ะวันนี้ขอเอาผลิตภัณฑ์ของชาเม่มาฝากนะคะ
ครับ ครับครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ
ก็นี่คือชาเม่ไซเอสพลัสนะคะก็เป็นสูตร plus ล่าสุดของทางชาเม่นะคะตัวนี้เนี่ยใน1ซองเนี่ยยังมีสารสกัดไฟโตโซมจากพืชสีเขียวนะคะซึ่งเป็นนวัตกรรม Green Select Phytosome จากอิตาลีนะคะแล้วก็มีตัว
ครับ
L-Carnitine Fumarate ไคโตซานจากพืชอย่างที่เชียร์บอกไปว่าคนแพ้อาหารทะเลทานได้
ครับ
นะคะแล้วก็ส่วนประกอบธรรมชาติอื่นๆอีกมากมายอยู่ในนี้อันนี้คือสูตร plus แต่ว่าจะมีสูตร original สำหรับคนที่เริ่มต้นสนใจในการใส่ใจตัวเองนะคะฉะนั้นแล้วกล่องทองนี้นะคะแน่นอนเลย1ซองกินแค่วันละซองอา
ครับ
สะดวกมากเพราะว่า1ซองมี 3,500 มิลลิกรัมจะได้ไม่ต้องลืมกินเป็นเม็ดๆแล้วจะลืมกินอย่างเงี้ยนะคะเรายังเคยได้รับรางวัล HWV Awards จากวสันต์ซึ่งเป็นรางวัล Best Selling Innovative Slimming Food Powder นะคะสุดยอดนวัตกรรมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อลดน้ำหนัก4ปีซ้อนค่ะอาปีนี้ได้ปีที่5แล้ว <laughs> ซึ่งแบบดีใจมากก็ขอบคุณทุกคนนะคะอยากจะมาขอบคุณด้วยการนำโปรดีๆมาฝากสำหรับแฟนๆ Today Show วันนี้ด้วยนะคะสำหรับปกติแล้ว ชาเม่ไซเอส Plus 1 กล่อง10 ซองนะคะราคา 1,290 บาทวันนี้2 กล่องในเพียงราคา 1,990 บาทเท่านั้นเองนะคะและสำหรับแฟนๆนะคะ50 สายแรกเราให้อีก1กล่อง
โอ้โห
ฟรีซึ่งไม่พอด้วยอันนี้คือสำหรับอานะโปรหนูต้องพิเศษมาก
โอ้โห
นะคะแถมกาแฟนะคะชาเม่ไซ Coffee Pack ค่ะซึ่งเป็นกาแฟที่ได้รับเครื่องหมายทางเลือกเพื่อสุขภาพอีก3แพ็คเต็มๆแบบนี้นะคะทั้งเซตเนี่ยต้องบอกว่าราคาเต็มๆเขาเนี่ย 4,137 บาทวันนี้จ่ายเพียง 1,990 บาทโทรที่ 114 1599 นะคะ หรือว่าง่ายก็แค่สแกน QR code ตรงมุมหน้าจอนี้ หรือ add ไลน์ @charmethailand มาได้เลยนะคะ ก็ส่งฟรีทั่วประเทศมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ อันนี้พิเศษจริง ๆ ค่ะ
โอ้โห สุดยอดเจ้าของครับ สุดยอดเจ้าของจริงๆนะและจริง ๆ แล้วนี่คือเรื่องราวที่เราคุยกันในวันนี้ ผมว่าอะไรก็ตามถ้าใครทำอะไรสักอย่าง แล้วตั้งใจอย่างนี้
ค่ะ
ตั้งใจเต็มๆแบบนี้ มันสุดจริง ๆ ครับ มันสุดจริง ๆ มันมีเบื้องหลังเยอะแยะในการทำเพลงฮะแล้วมีเบื้องหลังจริงในการทำงานฮะ
ค่ะ
ที่จริงๆถ้ามาเล่าสนุกกว่านี้อีกบอกแล้วฮะผู้หญิงคนนี้ สักเม็ดหนึ่งก็ไม่ยอม
ไม่ได้
เม็ดหนึ่งก็ไม่ได้ วันนี้ดีใจมากที่เธอมาร่วมรายการกับเราคุณเชียร์และแน่นอนวันเดอร์เฟรมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ